ภารกิจของเราวันนี้คือ ดูหน้าจอ ถ้าเปลี่ยน ผิงคิดว่ามันไม่โอเค สรุป โทรศัพท์ของดาเดชอะ เดี๋ยวจะไปดูราคา แบบ ที่มันแบบโอเคให้ ถ้าเปลี่ยนหน้าจอผิงว่ามันเก่าแล้วแหละ เครื่องเนี้ย ซื้อใหม่
สวยๆค่ะ
โอ้ สวย
อ่า
ขอจับมาด้วย
สี ได้จับเลย
vivo โอ้ นี่ก็สวย
สวย
หน้าจอซ้ำกันอยู่ป่ะจ๊ะหมายถึงว่าความกว้างอะฮะ
แม่จ้ะ 6.5 นิ้วเท่ากันใช่
6.5 นิ้ว
สวยคนละแบบตัวนี้ก็จะเป็นฟ้าแบบนี้
โอ้ ขอโทษค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรอันนี้ได้ฟ้า
อ๋อ โอเค แบบนี้
ตัวนี้ก็ได้
สวยเอาตัวนี้นะ นี่ก็สวย
สวยอยู่ แต่บางคนก็ไม่ค่อยชอบนะ
อืม
ก็เลยให้ดูหลายๆแบบ
นี่อันนี้ก็สวยอะ เพิ่นก็สิเอาไปนอนเบิ่ง YouTube โอเค
อันเก่าโบ
บ่ติดแล้ว กำลังตั้งค่า
สองเครื่องเลยจ้า
สองเครื่องเลยจ้ะ ซื้อให้
นั่นเลยนะจ๊ะ
แม่ใหญ่นำกับณเดชน์นำ อันนี้เป็นอะไรนะ Oppo เว้ย
ไม่
เอ้ยเออ Realme เออลืม
เรียวมี เรียวมีโน้ต50
จ้ะ เอาให้ผู้เฒ่าเบิ่ง YouTube
อุ้ยก็ดีเด้อค่ะเรียนฟรีเรียนไลน์ก็ได้อยู่บอกว่าไม่ได้นะนางก็สวยอยู่
แม่นอยู่ สวยสวยชอบอยู่
ดูดิ
แม่นอยู่ นี
ทรงเหมือนไอ่โฟน
สองเครื่องไปเลย
ตึงค่ะ
มื้อแลงนอนหลับบ่น้อข่อย
เออเดี๋ยวก็ได้ขึ้นมา
เสียง <laughs> สาธุ
เดี๋ยวก็ได้ขึ้นมา
โอเค
เห็นน้ำคนในบ้านนั้นได้ขึ้นแน่นอน
แม่นคือกันเลย อันนี้เป็นวิดีโอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มาเสียตังค์อีกแล้วนะฮะ มาเสียตังค์ให้ณเดชน์กับคุณยายอยู่บ้านนะจ๊ะ ก็ได้ อะไรนะ
เรียวมี
Realme
โน้ต50
เบิกกับใครได้บ้าง โอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณที่แวะเข้ามาใช้บริการนะคะ
ไม่ค่ากันสิครั้งกันเลยได้ป่ะเนี่ย
เมื่อพบกันเก็บตังค์ซอยกันจ้า
เพื่อความกัน วันนี้เรามาปิดร้านช่วย
ใช่ ปิดร้านค่ะสองเครื่องเลย
เอ อสองเครื่องเลยนะ
เออปิดร้าน
ก็เลยได้ปิดร้านถ้าซื้อเครื่องเดียวบ่ได้ปิดร้านเนี่ย
ใช่
ซื้อสองเครื่องก็เลยได้ปิดร้านโอ้ตายแล้ว
ซื้อสองก็ได้ปิดเลย ถามว่าใจขังเลย
เออ
<laughs> ดีนะตายแล้ว
เออลูกค้า VIP เหลือเกิน
เออค่ะ
ดีนะข่อยมาเร็วเร็วหรือเปล่าเนี่ย
เร็วเร็วแล้วค่ะเร็วแล้ว
โอเคโอเค โอเค
โอเค
ผู้เฒ่าสมัยใหม่เบิ่ง YouTube เครื่องเก่ามันอัพ iOS บ่ได้แล้ว
เด้อสิเบิ่งอันนั้นซะก่อนเด้อ
อืม สิ่งไหนที่ผิงพอจะทำได้นะคะผิงก็พยายามที่จะทำให้กับครอบครัวให้มีความสุขที่สุดนะ อย่างเช่น ถ้าเป็นยาย่าเนี่ยเขาก็จะ ของกินเนี่ยต้องมีมาฝากเขา